การลงทุนใน Land Bridge ของประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพในการปรับเปลี่ยนพลวัตอำนาจในภูมิภาค
ท่าเรือสิงคโปร์ท่าเรือที่คึกคักที่สุดเป็นอันดับสองของโลกกำลังถูกท้าทาย ท่าเรือกับอุตสาหกรรมการเดินเรือมีส่วนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของสิงคโปร์ ภาคการเดินเรือของสิงคโปร์มีส่วนสนับสนุนต่อ จี ดี พี ของประเทศมากในขณะที่อุตสาหกรรมการเดินเรือและการดำเนินงานท่าเรือของประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีความสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งให้สิงคโปร์ แต่ล่าสุดก็มีคำถามเกี่ยวกับความมั่นคงในอนาคตของท่าเรือดังกล่าว ปัจจัยสำคัญที่สุดคือการดำเนินการตามแผนงานอันทะเยอทะยานของประเทศไทย ไทยมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงที่ตั้งทางยุทธศาสตร์นี้ให้กลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเชื่อมต่อและการค้าในภูมิภาค และการพัฒนาที่เสนอได้แก่การก่อสร้าง Land Bridge ซึ่งเป็นทางลัดสำหรับการจราจรทางทะเล การเดินทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จะตัดข้ามแผ่นดินและเชื่อมต่อมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย โดยไม่ต้องให้เรือแล่นลงมาตามปลายสุดของสิงคโปร์ผ่านช่องแคบมะละกา หนึ่งในทางน้ำที่สำคัญและคึกคักที่สุดในโลก ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าประสบปัญหาความแออัด การชนกัน และแม้แต่ภัยโจรสลัด โดยเรือประมาณ เก้าหมื่น ลำซึ่งขนส่งประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลก จะแล่นผ่านช่องแคบมะละกาทุกปี ภูมิศาสตร์ของช่องแคบมะละกาทำให้มีความเสี่ยงต่อการจู่โจมของโจรสลัดสูง เนื่องจากความแคบและแม่น้ำโดยรอบซึ่งทำให้โจรสลัดสามารถหลบหนีการจับกุมได้ มีการรายงานเหตุการณ์ทั้งหมด ห้าสิบห้า ครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหตุการณ์โจรสลัดทั้งหมดในเอเชีย การเดินทางผ่านโครงการ Land Bridge จะไม่เพียงแค่หลีกเลี่ยงน้ำที่เต็มไปด้วยโจรสลัดเท่านั้น แต่จะช่วยประหยัดเวลาการแล่นเรือได้ สามถึงห้า วัน แนวคิดในการสร้างทางเลือกที่ไม่ต้องไปยังช่องแคบมะละกาที่แออัด มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในอาณาจักรอยุธยา พระเจ้านารายณ์มหาราชทรงเคยพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการสร้างทางน้ำเพื่อเชื่อมต่อสงขลาและมะริดซึ่งปัจจุบันคือเมียนมา แต่แนวคิดนี้ถูกทิ้งไปเนื่องจากไม่เหมาะสมทางเทคโนโลยีในสมัยนั้น เมื่อโครงการ Land Bridge ที่เสนอไว้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นในประเทศไทย ผลกระทบของมันขยายออกไปไกลกว่าพรมแดนของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งผลกระทบต่อพลวัตของอำนาจในภูมิภาค ยกตัวอย่างเช่น จีน ซึ่งนำเข้าน้ำมันจำนวนมาก ในปัจจุบันน้ำมันนำเข้าของจีนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล่นผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่เรียกว่า
Malacca Dilemma.
ปัญหานี้เน้นย้ำถึงการพึ่งพาเส้นทางเดินเรือทางทะเลเพียงเส้นทางเดียวของจีน และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการปิดล้อมทางเรือซึ่งจะรบกวนการจัดหาน้ำมันอันจำเป็นของจีน ด้วยสหรัฐที่รักษาสถานะกองทัพเรือที่แข็งแกร่งใกล้สิงคโปร์และมักจะเข้าเทียบท่าในช่องแคบมะละกายังคงเสี่ยงต่อความเป็นไปได้ของการปิดล้อมที่มุ่งเป้าไปที่จีน ในทางกลับกันการสร้าง Land Bridge จะเปิดโอกาสให้จีนเสริมสร้างสายสร้อยไข่มุกเชิงกลยุทธ์ของตน ซึ่งเป็นเครือข่ายพันธมิตรและฐานทัพเรือที่ล้อมรอบเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ การเคลื่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์นี้ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารและการค้าของจีนตลอดเส้นทางทางทะเล ยังรวมถึงท่าเรือน้ำลึกและสถานที่ต่างๆ เช่นศรีลังกาและปากีสถาน การพัฒนา Land Bridge ควบคู่ไปกับกลยุทธ์สายสร้อยไข่มุกสามารถเพิ่มอิทธิพลของจีนในภูมิภาคได้อย่างมาก ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สร้างความกังวลในบริบทของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในภูมิภาคและความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ให้กับสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงฟิลิปปินส์
Investing in the land bridge is not merely about infrastructure development, but it is a potential tool to reshape power dynamics in the region.
ในตอนต่อไป เราจะมาอธิบายเพิ่มเกี่ยวกับกลยุทธ์สายสร้อยไข่มุกที่จะสามารถเพิ่มอิทธิพลของจีนในภูมิภาค และเราจะมาร่วมกันหาคำตอบว่า จริงๆ แล้วการพัฒนา Land Bridge ของไทยนั้น เป็นโครงการที่อยู่ภายใต้อิทธิพลทางทะเลของประเทศจีนหรือไม่ ต่อไปเราจะมาฟังความคิดเห็นต่างๆ บางส่วนของคนทั่วโลก ที่รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลโครงการ Land Bridge กันนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง
Kun Chunghan.
โครงการนี้มีการหารือกันมานานกว่า สามสิบ ปี เหตุผลที่ยังไม่ได้สร้างจนถึงปัจจุบัน เป็นเพราะรัฐบาลที่เกี่ยวข้องตระหนักดีมานานแล้วว่า ความเสี่ยงนั้นไม่คุ้มกับความพยายาม การประหยัดเวลาเดินเรือได้สูงสุด สี่ วัน ในการเดินทางรอบสิงคโปร์แทนที่จะใช้ไทย ซึ่งหมายความว่าเพื่อให้การเชื่อมโยงนี้ดึงดูดใจเจ้าของเรือ จำนวนเงินที่เรียกเก็บสำหรับการใช้การเชื่อมโยงจะต้องน้อยกว่าการเดินเรือเพิ่มอีก สี่ วัน ประเทศไทยตระหนักดีมานานแล้วว่าสิ่งนี้จะทำให้จำนวนเงินที่เรียกเก็บสำหรับการใช้งานลดลงอย่างมาก และจะต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการคืนทุนสำหรับการลงทุนนี้ ความคิดเห็นต่อไป
Kun Si Hong Ling.
อย่างที่ลิกวนยูเคยกล่าวไว้เมื่อมีคนถามเขาเกี่ยวกับท่าเรือใหม่ของมาเลเซียที่ปีนัง เขากล่าวว่าเราไม่สามารถหยุดคนอื่นไม่ให้สร้างท่าเรือใหม่เพื่อแข่งขันได้ แต่คำถามคือใครจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ลูกค้าจะไปหาคนที่ให้บริการเขาได้ดีกว่าและเร็วกว่า เช่นเดียวกัน กรุงเทพเคยกังวลว่าสนามบินชางงีจะแย่งชิงการเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาค แต่จนถึงปัจจุบันกรุงเทพยังคงเป็นศูนย์กลางการบินหลัก และสนามบินชางงีก็กลายเป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญเช่นกัน นี่แสดงให้เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามารถมีศูนย์กลางการบินหลายแห่งได้ สามารถอยู่ร่วมกันและเจริญรุ่งเรืองร่วมกันได้ ความคิดเห็นต่อไป
Kun Pemarhadi.
สิงคโปร์ต้องเตรียมพร้อมจริงๆ ไม่ใช่แค่ Land Bridge ที่เป็นภัยคุกคามสำหรับพวกเขา โครงการเชื่อมต่อท่าเรือระหว่างฝั่งตะวันออกและตะวันตกของมาเลเซีย กำลังสร้างอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีหน้าที่หลักในการขนส่งตู้สินค้า จากท่าเรือระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกโดยรถไฟในเวลาไม่ถึง สาม ชั่วโมง ซึ่งนับเป็นทางเลือกอื่นที่ไม่ต้องไปช่องแคบมะละกา นอกจากนี้ท่าเรือทั้งสองแห่งมีอยู่แล้ว และพร้อมรับสินค้าขนส่งระหว่างประเทศ การพัฒนาเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการขนส่งสินค้าในภูมิภาค และลดความแออัดบนช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สิงคโปร์จะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ โดยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งของตนเอง และปรับปรุงบริการด้านโลจิสติกส์ สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าทั้งไทยและมาเลเซียยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา และยังไม่ชัดเจนว่าโครงการใดจะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม การพัฒนาเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มที่สำคัญในภูมิภาค ซึ่งคือการที่ประเทศต่างๆ กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการขนส่งสินค้าผ่านช่องแคบมะละกา ความคิดเห็นต่อไป
Kun Bruce Townsend.
สิงคโปร์มีข้อได้เปรียบที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งไม่ได้กล่าวถึง ได้แก่สภาพแวดล้อมทางธุรกิจและการค้าที่น่าเชื่อถือ มีระบบตุลาการอิสระ รัฐธรรมนูญ และแทบจะปราศจากการทุจริต สิ่งนี้ทำให้แตกต่างจากส่วนอื่นๆของภูมิภาค และเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่โลกต้องการ ข้อได้เปรียบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับบริษัทต่างๆที่มองหาศูนย์กลางการขนส่งสินค้า เนื่องจากต้องการความเชื่อมั่นว่าสินค้าของตนจะปลอดภัย และได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้อง สิงคโปร์มีประวัติที่ยาวนานในการจัดการกับการขนส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพและมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งทำให้เป็นที่นิยมสำหรับบริษัทต่างๆทั่วโลก นอกจากนี้สิงคโปร์ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ซึ่งรวมถึงท่าเรือที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สนามบินนานาชาติที่ทันสมัย และเครือข่ายถนนและทางรถไฟที่กว้างขวาง โครงสร้างพื้นฐานนี้ช่วยให้สิงคโปร์สามารถจัดการกับปริมาณการขนส่งสินค้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างง่ายดาย โดยรวมแล้วข้อได้เปรียบของสิงคโปร์ในด้านสภาพแวดล้อมทางธุรกิจ และการค้าที่น่าเชื่อถือ โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และความเชี่ยวชาญในการจัดการกับการขนส่งสินค้า ทำให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่ต้องการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
Singapore has cutting-edge infrastructure like world-class ports, modern airports, and extensive road and rail networks.